สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมครับนะ วันนี้ผมจะมารีวิวโต๊ะทำงานนะ พร้อมในบ้านเลย คล้ายๆบ้านนะ แต่ว่าผมจะมาสำรวจนะ อย่างแรกเลยก็คือ ข้าวเอาง่ายๆฝาข้าว ก็โต๊ะข้าวนะ สวิตช์นี่ทำอะไร สมมติมีอะไรผิดปกติก็กดปุ๊บตรงโต๊ะทำงานบอสจะไฟขึ้นถ้าเกิดเรากดปุ๊บ มันก็นะฮะ ตอนนี้ผมเป็นบอสโอ้ยจริงทำงาน โอ้ย พีทดับเบิลว่ะ ไม่เป็นไรเอาไปนะ โอเคเรียบร้อย ถ้าเกิดได้ยินเสียงแทรกก็ ก็เป็นโต๊ะทำงานเล็กๆที่สร้างไว้หลายโต๊ะนะฮะ แล้วก็เอาสลัดวางตรงนี้เอง แล้วก็ที่โต๊ะทำงาน ส่วนเครื่องนี้ จะเปิดทิศของตลอดนะฮะ จะไม่สอนสร้างก็แล้วกันนะ เฮ้ย โซ่ซะด้วย เอาไปเลย ตอนแรกที่ผมสร้างก็ กะว่าจะสร้างโต๊ะประมาณแบบนี้นะฮะแต่คิดได้สร้าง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  แล้วก็ยังไงต่อ สร้าง สร้าง ก็สร้างก็สร้าง โอเคแล้วคลิปนี้พอจบเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เพื่อ เป็นกำลังใจต่อคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ